โอ้ยครับโอ้ขึ้น stream ใหม่ละ โอ้ยโดนไปอย่างนี้มันก็ หมดอารมณ์เลย
ขึ้นแล้ว
หืม
บอกว่าไม่ต้องขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลา อ๋อ อะไรอ่ะ
มันมีแอป stream แอปใหม่ เว็บใหม่
อ๋อแบบ โอ้ยอะไรครับเนี่ย เออโอ้โหไม่คือแบบมันยังไม่ถึงเวลาสิผมแบบ เชื่อผมแม่งอยากจะร้องไห้จริงนะไม่ใช่มันแบบเอ๊ะแบบ อ้า คือผมพยายามแล้วแบบโดนโอ้ยท้อเลยแบบนี้ เออโอ้ไม่แต่มันยังไม่ถึงเวลาลงอะดีเดี๋ยว
วิ่ง
นี้ แต่แบบผมแบบ เอ้ยคือผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอะนะ ท้อ ท้อมาก เออจริงสู้ชีวิตแต่ชีวิตแบบจะร้องไห้จริงๆเลยไม่งเอ้ย
โอ้ น่าเศร้า
โอ้คือแบบผมแบบโอ้ คือผมเหนื่อยอะแล้วผมงอมอะเออผมงอมแบบ
ไม่มีอะไร
ไม่รู้ดิ โอเบสเจ้าหาจัดเลย อะอ่านยังไง วะ
ฮะ
เสียงอ๋อเสียงเพลงในเกม เสียงก่อน มา กูไม่มีอะไรทำแล้ว
เอาแล้วคนดู
กูไม่มีอะไรทำแล้วมา
ด้วย
กูหมดอารมณ์แล้วกูหมดอารมณ์ในการ
ไม่รู้มันหมด
stream แล้วมา มา นั่งขี่ obby กันดีกว่ามา
นี่ไง
ไปแล้วครับโอเคครับคุณปายไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
บ๊ายบายนะ
ส่วนผมจะเป็นบ้าเฮ้ย
สวัสดี
ส่วนผมจะเป็นบ้าแล้วครับผมโดน ผมรอคุณมาม่าเดี๋ยวผมรอคุณมาม่าก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ติดต่อคุณมาม่าด้วย
มัน
อืม บ๊ายบายบ๊ายบายครับผมอุ้ยเชียตก
เลย
ไป
นะ
ไปครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวไลฟ์รอคุณมาม่าก่อน คุณมาม่าเขาชวนผมหลังไมค์อะ เชียจบสวัสดี เดี๋ยวไว้มาดูโอเคครับ ไว้ค่อยมาดูใหม่ครับผม
โอเค
จนตอนนี้คือผมแบบงอมจนจะเป็นบ้าแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมรถมันแรงอย่างรถเติมกันเหรอดูดิไปโคตรเร็วเลย
ผมต้องแยกแล้วสิคุณมาม่ามาแล้ว
คุณมาม่าสวัสดีครับผมคุณมาม่าเดี๋ยวผม add Discord ไปได้ไหมครับคุณมาม่า
เอามา
ไปปั่นจักรยานครับคุณมาม่าผมแบบผมท้อกับ OBS อะคุณมาม่าดูดิ OBS มาทำกับผมอย่างเงี้ย <laughs> ท้อคุณมาม่าได้เลยโอเคครับเดี๋ยว
เน็ตเมาหรือเปล่า
เข้าเดี๋ยวเดี๋ยวนึงนะ
ผมว่า
ผมส่ง ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะ จงชินครับ <laughs> นั่นแหละ อาสุยะเจ็ดขึ้นไหม
ไม่เห็นหรอก
ไม่ขึ้นน่ะเอ้าไม่ขึ้นน่ะ
แยกแบบ
เออผมส่งชื่อดิสไม่ขึ้นอ่ะเดี๋ยว
น่าจะเป็นเพราะว่าคุณเน็ตเมาหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะเอ้ยข้าวกูลองส่งไปดิ เดี๋ยวจะดูให้มันขึ้นไหม
คุณที่เชื่อ ใจร้ายอยู่นะ
คุณมาม่าคือ อ๋อนี่ไงนี่ของเขาส่งชื่อมาละ โอเคครับคุณมาโอเคครับคุณมา
ไป ไป
เดี๋ยวผม add ไปครับสักครู่หนึงนะ
แต่เขาคิดถึงเราแล้วเขาก็กลับมาเองแหละ คิดถึงพวก
อืม ใช่ไหม เดี๋ยวเขาคิดถึงเราเดี๋ยวเขาก็กลับมาแหละ
ได้ หนูไม่ซีเรียสนะใครจะอยู่ใครจะไปเพราะว่า ก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ใช่ สักครู่นะเดี๋ยวผมขอ add เพื่อนนะครับ ชื่อ M อืม
พูดถูกใจจัด
ใช่เดี๋ยวเขาก็มาถ้าเขามาก็ดีถ้าเขาไม่มาก็ไม่เป็นไร เออผม add ไปแล้วนะครับผมนะชื่อผมชื่อคาซุยะ007นะครับ สำหรับ add เดี๋ยวผมส่งลิงก์ดิสผมให้นะครับ เป็นไง
แต่ว่าเขาจะไปก็ไม่เป็นไร
นี่ไงคุณ
หนู แต่
คุณมาม่า
เขาจะกลับมาก็ได้
ใช่ใช่ใช่คุณมาม่าเขานี่แล้ว รับ add ละเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมส่งลิงก์ดิสเชิญไปนะครับ ข้าวขึ้นข้าวขึ้นไปห้องปกติก่อนดีกว่าปะ ข้าวขึ้นไปห้องปกติก่อน
นะ
มาก่อนก็ได้ครับเนี่ย เนี่ยน่ะมาไม่ได้เนี่ยน่ะเนี่ยน่ะ มาผมลงแล้วดิเนี่ย ผมลงแล้วเดี๋ยวเข้าดิสผมมาได้เลยผมส่งดิสไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าดิสผมมาได้เลย เอาจริงดิสนี้ก็ไม่ใช่ดิสผมด้วยแหละ เป็นดิสของรุ่นพี่ <laughs> เป็นรุ่นพี่ฝันดีครับฝันดีทุกคนครับผมฝันดีครับขอบคุณสำหรับการ donate ของวันนี้ด้วยครับผม ฝันดีฝันดีครับผมฝันดีครับ นะครับ แชทครับคุณซิโร่ครับบิดไม่บีดไม่ก็ไม่แต่เล่นหลังไมค์คือ <laughs> ไม่ผมเชิญไปแล้วเราเล่นหลังไมค์กันเราเดี๋ยว stream วาโลค่อยเอาไว้ที่หลัง <laughs> พอแล้วไลฟ์ครับผมไลฟ์ทุกวันครับผมไลฟ์ทุกวันเวลา1 ทุ่มครับตามมาได้เลย ไลฟ์ทุกวัน1 ทุ่มครับ ผมไลฟ์ทุกวัน1 ทุ่มครับผม ก่อนนอนหนึ่งสักหนึ่งธงเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สักหนึ่งธงไม่ได้ <laughs> ไม่ได้โอ้โหอันนี้จะแจกธงอย่างเดียวเลยโอเคเดี๋ยวผมลงไลฟ์แล้วนะผมขอบคุณครับแล้ววันนี้ บ๊ายบายครับฝันดีครับทุกคนข้าวฝันดีหน่อย
ดีนะคะบ๊ายบาย
ฝันดีครับบ๊ายบายครับผม โอเค